EIS Studio ขอนำท่านเข้าสู่ ตำนานนิทานพื้นบ้าน ท้าวก่ำกาดำ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง หลังจากอยู่กินร่วมชีวิตกันมาหลายสิบปี แต่หาได้มีบุตรสืบสกุลไม่ สามีจึงปรึกษากับภรรยาว่า นี่แม่นาง พี่เห็นว่าเราก็อยู่ร่วมกันมาหลายปีแล้ว ก็ยังไม่มีลูกสักที พี่เองก็อยากจะมีลูกไว้สืบสกุล น้องว่ายังไงล่ะ
ก็นั่นสิพี่ ถ้าเรามีลูกเราก็จะได้มีคนสืบสกุลนะพี่
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปบนบานศาลเจ้าที่กันเถอะ เพื่อท่านจะมีเมตตาประทานลูกมาให้เรา
ดีเหมือนกันจ้ะพี่
เมื่อมีความเห็นตรงกันและตกลงกันเช่นนั้น ทั้งสองจึงไปบนบานต่อศาลเทพารักษ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน จากนั้นไม่นานภรรยาก็ตั้งครรภ์และคลอดลูกออกมาเป็นผู้ชาย แม้จะมีบุตรสมใจ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้เป็นมารดามีความสุขเลย เพราะกุมารน้อยที่เกิดมานั้นมีผิวดำเหมือนกา คำพูดคำนินทามีมากขึ้น ยิ่งนานวันการซุบซิบปากต่อมากกระทั่งพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำให้ผู้เป็นมารดารู้สึกอับอาย
มันต้องไปสมโศกับอีกาแน่ๆเลย ลูกจึงออกมาดำอย่างนั้น ข้าว่านะ ในอดีตมันต้องเป็นคนใจดำแน่ๆเลย คงทำชั่วมาก่อนแหละ ถึงได้ลูกมาดำขนาดนั้น
เมื่อผู้เป็นมารดารู้สึกอับอายที่จะต้องมีลูกชายรูปชั่วตัวดำ จนนางอดทนไม่ไหวถึงกับเอ่ยปากกับผู้เป็นสามีว่า
นี่พี่ ฉันคงเลี้ยงดูลูกคนนี้ไม่ไหวแล้ว เลี้ยงมันไว้ยิ่งนับวันยิ่งอับอายขายหน้า ผู้คนในหมู่บ้านก็หาว่าฉันไปสมโศกับอีกามั่ง จึงมีลูกตัวดำปิดปีอย่างนี้ บางคนก็ว่าชาติก่อนฉันคงใจดำ ทำไม่ดีไว้ ชาตินี้จึงได้ลูกออกมาดำเหมือนกานะพี่
สามีไม่ปริปากว่าอะไรได้แต่นั่งคิด ภรรยาเห็นสามีไม่พูดจึงปรึกษาว่า
ฉันว่าเอาลูกไปลอยแพทิ้งดีไหมพี่
ผู้เป็นสามีติงอย่างไม่เห็นด้วยกับฝ่ายภรรยา เขาจะไปพูดยังไงก็ช่างเขาปะไร แกจะไปเดือดร้อนทำไม ถึงตัวมันดำก็มีแขนมีขามีหูมีตาครบทุกอย่าง ถึงอย่างไรก็เป็นลูกเรา นี่แกคิดจะลอยแพลูกทิ้งเชียวเหรอ เมื่อเห็นสามีไม่เห็นด้วย จึงคิดกลอุบายหาทางกำจัดกุมารน้อยรูปชั่วตัวดำ โดยไปให้สินบนกับโหรทำนายทายทักไปในทางไม่ดี เพื่อให้สามีของนางเชื่อตามนั้น
คอยดูเถอะข้าอายคนมามากละ ข้าจะต้องเอาเจ้าไปทิ้งให้ได้ เมื่อเขาไม่ยอมเราก็ต้องหาวิธีอื่น วิธีที่ดีที่สุดก็คือให้โหรมาทำนายลูกจะนำความพิบัติมาให้ แล้วยังไงเขาก็ต้องเชื่อ
นางวางแผน
พี่ ฉันว่าเราไปปรึกษาโหรดีไหม
ก็ดีนะเพราะโหรเขาจะรู้อนาคตได้ดีแล้วทั้งสองก็ไปให้โหรทำนาย โหรถูกว่าจ้างดังนั้นแล้วก็มาที่บ้านของสามีภรรยาบอกให้นำกุมารน้อยไปวางไว้ตรงหน้า แล้วถามถึงเดือนปีเกิดเวลาตกฟากซึ่งฝ่ายผู้เป็นภรรยาก็บอกให้โหรทราบทุกประการ ส่วนผู้เป็นสามีคอยนั่งฟังโหรทำนายด้วยใจจดใจจ่อเพราะเขารักสงสารลูกชายตัวดำของเขามาก ผู้เป็นบิดาไม่เคยรังเกียจลูกเลย แม้จะเกิดมามีตัวดำปิดปีเหมือนอีกาหรือเหมือนถ่านก็ตามที ฝ่ายโหรเมื่อได้เวลาเกิดและยามตกฟากของกุมารผิวถ่านแล้วก็ทำทีขีดเขียนกระดานเพื่อคำนวณถึงชะตาราศี แล้วจึงทำนายไปตามที่ได้รับสินบนตามต้องการของหญิงผู้เป็นแม่ โอ้ กุมารน้อยเจ้าตัวดำเกิดมาในโลกเป็นกาลกินีแท้ๆ จะนำภัยพิบัติมาสู่พ่อแม่คืนเลี้ยงไว้เนี่ยจะมีแต่ความทุกข์ยากถึงขนาดพ่อแม่จะอายุสั้นต้องพรากจากกันในเลยทีเดียว กุมารน้อยช่างเกิดมามีกรรมน่าสงสารแท้ๆตอนท้ายโหรแกล้งทำบีบเสียงให้สมจริงสมจังผู้เป็นพ่อสงสัยสงสารและเป็นห่วงลูกชายตัวดำ ฮะ นี่โหรทำนายไม่ผิดแน่นะ รับรองว่าข้าตัวทานตามเวลาเกิดและเวลาตกฟากทุกประการ ผู้เป็นพ่อถึงจะรักและสงสารลูกน้อยตัวดำมากมายขนาดไหนก็มิอาจที่จะเลี้ยงได้แล้วคำว่าภัยพิบัติและกาลกินี หมายถึงสิ่งชั่วช้าจะต้องเกิดกับครอบครัว ไหนอายุพ่อแม่จะต้องสั้นลูกอัปมงคลอย่างนี้คงเลี้ยงไว้ไม่ได้แล้วกุมารน้อยตัวดำปีจึงถูกลอยแพทิ้งให้ลอยไปตามสายน้ำ แต่ด้วยบุญกรรมนั้นแล้ว ร้อนถึงเทวดาท่านจึงสอดส่องลงมายังเบื้องล่างก็เห็นกุมารน้อยถูกลอยแพตามกระแสน้ำจึงบันดาลให้แพลอยไปเกยตื้นใกล้อุทยานของพระราชา บ่ายวันนั้นคนเฝ้าอุทยานลงมาอาบน้ำที่ท่าน้ำพบแพลอยน้ำใกล้เข้ามาครั้นมองไปในแพเห็นกุมารน้อยนอนดิ้นกระเดวกระเดวก็รู้สึกดีใจ เพราะเขาเองยังไม่มีลูกทั้งที่อยู่กินกับภรรยามาหลายปี โอ้ เจ้านี่เกิดมาตัวดำดำเหมือนอีกาพ่อจะตั้งชื่อให้เจ้าว่าอะไรดีนะ คนเฝ้าอุทยานนั่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะตั้งชื่ออย่างไรจึงจะสมกับรูปร่างในที่สุดก็คิดได้จึงร้องออกมาว่าเออ ข้าคิดออกแล้วเจ้าเกิดมาตัวดำดำเหมือนอีกาดำเหมือนถ่าน งั้นก็ต้องชื่อว่าท้าวก่ำกาดำก็แล้วกันนะ ท้าวก่ำกาดำ เจริญเติบโตขึ้นมาเพราะคนเฝ้าอุทยานพระราชาเลี้ยงดู จนกลายเป็นหนุ่มเขาเป็นคนขยันขันแข็ง ช่วยงานปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ในอุทยานอย่างเอาใจใส่ จนต้นไม้ในอุทยานไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลก็ออกดอกติดผลจนกิ่งห้อยระดิน ท้าวก่ำกาดำจึงเป็นที่รักใคร่ของครอบครัวคนเฝ้าอุทยานของพระราชายิ่งนัก วันหนึ่งพระธิดาทั้งเจ็ดของพระราชาเสด็จมาชมสวนพร้อมสาวสนมในวัง ท้าวก่ำกาดำแอบดูความสวยงามของพระธิดาทั้งเจ็ด ซึ่งแต่ละนางล้วนแต่มีความสวยงามไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่ท้าวก่ำกาดำมีความสนใจในพระธิดาน้องนุชสุดท้องคนที่เจ็ดที่มีชื่อว่านางลุน ท้าวก่ำกาดำมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือสามารถเป่าแคนได้ไพเราะเพราะพริ้งมาก หากใครได้ยินเสียงแคนของท้าวก่ำกาดำก็จะหลงไหลจนลืมตัว นอกจากนั้นท้าวก่ำกาดำยังมีฝีมือร้อยพวงมาลัยดอกไม้ได้สวยงามยิ่งนัก วันหนึ่งเขาร้อยพวงมาลัยดอกไม้สดบรรยายเป็นความรักแล้วให้ภรรยาคนเฝ้าสวนนำไปถวายนางลุนในวัง นางลุนได้รับพวงมาลัยบรรยายเป็นความรักจึงเกิดความหลงไหลใคร่อยากจะเห็นหน้าผู้ร้อยมาลัยมาถวายตอนหัวค่ำทุกวัน ท้าวก่ำกาดำจะเป่าแคนให้เสียงแคนลอยตามลมไปจนถึงวัง ครั้นพระราชาได้ฟังเสียงแคนที่ไพเราะจึงมีรับสั่งให้คนเฝ้าอุทยานนำท้าวก่ำกาดำไปเป่าแคนภายในวัง จนเป็นที่โปรดปรานของพระราชา หากวันใดพระองค์ไม่ได้ฟังเสียงแคนของท้าวก่ำกาดำพระราชาจะบรรทมไม่หลับ ดังนั้นท้าวก่ำกาดำจึงต้องเข้าไปเป่าแคนถวายพระราชาในวังทุกค่ำคืน ครั้นเมื่อพระราชาบรรทมหลับด้วยมนต์เสียงแคนของท้าวก่ำกาดำ จึงเป็นโอกาสให้หนุ่มรูปกายดำราวกับอีกาถือโอกาสลักลอบไปได้เสียกับพระธิดาองค์เล็กชื่อนางลุน ซึ่งจากนั้นเทวดาได้ดลให้ท้าวก่ำกาดำได้ถอดคราบให้เป็นรูปกายอันงดงาม ด้วยความหล่อเหลาที่แท้จริงของเขา ท้าวก่ำกาดำได้ขอพ่อแม่ซึ่งเป็นคนเฝ้าอุทยานไปสู่ขอนางลุนเป็นคู่ชีวิตของตน พระราชาไม่รังเกียจแต่เรียกค่าสินสอดเป็นเงินทองมากมาย รวมทั้งให้ท้าวก่ำกาดำสร้างสะพานเงินสะพานทองจากอุทยานมาจนถึงวังของนางลุน ถ้าท้าวก่ำกาดำทำได้อย่างที่บอก ก็จะยกธิดานางลุนให้ ท้าวก่ำกาดำเป็นคนมีบุญญาธิการลงมาเกิดเป็นโอรสจากสวรรค์ พระอินทร์จึงลงมาช่วยอีกครั้งหนึ่งโดยเนรมิตเงินทองสินสอดทองมั่น พร้อมสร้างสะพานเงินจากอุทยานถึงวังของนางลุนได้สมกับความต้องการของพระราชา ท้าวก่ำกาดำจึงได้แต่งงานกับพระธิดานางลุนและอยู่อย่างมีความสุขได้รับพ่อแม่คนทำสวนและสืบหาพ่อแม่ที่แท้จริงของตนมาเลี้ยงดูในวังเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณทุกคน ท้าวก่ำกาดำจึงอยู่กับคนรักและพ่อแม่อย่างมีความสุขสืบมา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานนิทานพื้นบ้านเรื่องท้าวก่ำกาดำ หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ